นี่ค่ะพี่บุ๋มนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของซูมซูมกันนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเค้กเตรียมขนมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกหนักมากด้วย
เบียมซื้อหวยให้พี่หน่อย
ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วก็เอาของเข้ามาที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยฝนตกหนักมากเลยนะคะ ทุกคนก็รอนะคะว่าคุณครูเขาจะยังไงพอดีแม่บุ๋มไม่ได้ขออนุญาตผอก่อนนะคะ ก็เลยต้องไปทำเรื่องนะคะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเตรียมสถานที่ให้กับเด็กๆแล้ว เดี๋ยวก็ออกมากินเค้กกันเป่าเค้กด้วยกันนะคะ
เนี่ยค่ะอันนี้เราก็มาเนี่ย
วันนี้วันเกิดใครคะเด็กๆไหนคุณครูคนไหนชี้สิ คนนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday เดี๋ยวรอเทียนก่อน รอเทียนรอเค้กรอไฟก่อนนะคะคุณครูใจกำลังไปเอาเทียนเด็กๆร้องดังๆเลยนะ ให้นางฟ้าให้เทวดาได้ยินด้วยเลยเขาจะได้มาให้พรพี่ตุ้มๆนะคะ
ลมลมแรง
ลงก่อนไหม
ไป รักรักรักปิดปิดปิดอยู่หรอก
ลมแรงมาก
มา
อ่าเด็กๆร้องเพลงอะไรหนึ่งสองสาม
ไปซูมไปให้เพื่อนเร็ว เอาให้เพื่อนก่อน ให้เพื่อน
ใกล้ๆเลย เอาให้เพื่อน
ให้เพื่อน ครับ
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ
ครับ
ให้เพื่อนส่งให้เพื่อนเลยลูกส่งให้เพื่อนเลย เออ
ซูมอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
หมดแล้ว